안녕하세요 Meow Ploy สมิดา เปิดซะเกาหลีเลย <laughs> วันนี้เราก็จะทำเป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล ไปทำกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เอาสตรอเบอรี่มาแช่น้ำเกลือแล้ว แช่ไว้นานแล้วแหละ เด็ดใบ เช็ดๆ แล้วก็ลงกระดาษเพื่อซับความชื้นออก ต้องเอาให้แห้งๆเลยเมนูนี้ แล้วก็ต้องซับให้แห้งทุกลูกเลย มาทำน้ำตาลเคลือบกันดีกว่า อันนี้คือน้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็น้ำหนึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อกี้มันหกไปนิดนึง อย่าลืมเตรียมน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งไว้ด้วย ตอนนี้น้ำตาลเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะคนๆนิดนึง ลองเอามาหยดสิ ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ลองสิ อันนี้ล้างมือแล้วนะ ไหนดูสิ โอ้ย กรอบแล้ว หรือเปล่า สามารถเล่นสีบนสีแบบน้ำตาลได้ นี่ตกผลึกแล้ว ไม่นะ อันนี้เพิ่มน้ำไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเริ่มตกผลึกแล้ว แต่ตอนใส่น้ำต้องระวังด้วยนะ ถ้ามีไม้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะ โอ้ my god รอดไหมเนี่ย <laughs> เพิ่มน้ำก่อนดีกว่าไหมเนี่ย พอเมื่อกี้เอาชุบๆราดๆมาก็ เอามาแช่น้ำ เกือบไหม้แล้วเนี่ย เคลือบไม่เส้นเหมือนกันด้วย แต่ไม่เป็นไร นั่นแหละ เหมือนที่เหลือเป็นคาราเมลละ ไม่รู้ไหม้ไปหรือยัง แต่สามารถเอาไปใส่พุดดิ้งแล้วได้แล้วเนี่ย เขินจังเลย งั้นเรามากินอันนี้เราเลยดีกว่า อันนี้ลองลองเอาอีกลูกไปชุบที่ <laughs> เป็นคาราเมลดู ร้อนเลย เรามาลองอันที่นี่ดีกว่า โหน้ำ อ่า ไม่เป็นไร เรามาลองอันล่าสุดดีกว่า ที่เราทำ ที่แบบไม่รู้ไม่ไหม้ยังจะขมหรือเปล่า อือหือ หนาเกิน แล้วอันนี้มันมีแบบน้ำตาลมันผสมสตรอเบอรี่ไปด้วยอะ หวานหวานขมขมๆ หน้าเป็นงี้เลย อะไรครับเนี่ย น้ำตาลมันขมไปแล้วอะ ไม่กล้ากัดทั้งลูกเลย ลองอีกอันก่อนดีกว่า ละลายไปหมดแล้วปะเนี่ย มันละลายแล้วอ่ะ เคลือบบางๆเป็นงี้นี่เอง น่าจะรีบกินอันนี้ก่อน มันละลายกับน้ำไปแล้วอ่ะ เคลือบบางๆ แล้วก็ชุบตอนแรกอร่อยมากเลย เดี๋ยวไปทำใหม่ก่อนนะ อันนั้นขมแล้ว ไม่น่ากินเลย ไม่น่ากินเลยเนาะ เหนียวมือไปหมด สตรอเบอรี่เปรี้ยวนิดนึง เสียดายลืมใส่เกลือ รีบไปหน่อย ทำออกมาได้ดี น้ำตาจะไหล เคลือบบางกว่าเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้ขมเหมือนเมื่อกี้ เข้าใจแล้วว่าทำไมกินกันอร่อยขนาดนี้ นึกว่าจะทำไม่ได้ซะแล้ว เกือบไหม้แล้ว สีอำพันอยู่ ถือว่ารอด
<laughs> เราจะเปิดทำไมวะเนี่ย
ลองถ่ายคลิปไง
เปิดแต่ผ่านกล้อง
เดี๋ยวค่อยตัดก็ได้
เดี๋ยวเอ๊ะแต่มันเดินผ่านมีตัวกูอะ
ลองถ่ายคลิปไง ระวังนะน้ำตาลมันร้อนมาก สนุกแหละ สนุกแหละ นี่ที่ทำเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้แช่น้ำเรียบร้อย ที่เล่นเมื่อกี้หายละลายไปกับน้ำแล้ว ไม่น่าเล่นเยอะเลย ชิ้นนี้ก็ ละลายไปเยอะเหมือนกัน น้ำสีน้ำตาลเลยด้วย แล้วก็หนาๆบางๆ ค่ะกัน เริ่มขมแล้ว ยังดียังขมไม่มากแต่เริ่มขมแล้ว อันเมื่อกี้อร่อยกว่า เพราะมันหวานๆ ถ้าทำทำทำน้ำตาลเยอะๆหน่อยก็ได้ น้ำตาลเคลือบ มันจะได้ไม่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 ไหม้เร็วแบบเรา ระวังน้ำตาลแทงปากด้วยนะ อืม เริ่มขมแล้วอ่ะ ไม่ใช่สตาร์เลยขมๆน่ะ แล้วก็อย่าพยายามให้น้ำสตรอเบอรี่มันลงในน้ำตาลนะ รู้สึกว่าเมื่อกี้ลองแล้วมันไหม้เร็วมากเลย แล้วมันก็จะมีกลิ่นแปลกๆนิดนึง น้ำตาลขมแล้วอะ แต่สูตรนี้ใช้ได้แล้วแหละ แค่ถ้าทำเยอะอะ ก็ต้องเพิ่มสูตรหน่อยให้แบบมันท่วมๆเลย ไม่ต้องมาขี้งกแบบเรา เฮ้ย แต่ลูกที่ทำก่อนหน้านี้ อันลูกที่สามอะ สามหรือสี่ ลูก ลูกก่อนสุดท้ายอะ นั่นแหละ ยังหวานอยู่ ระวังน้ำตาลทิ่มปากกันด้วยนะ เดี๋ยวลูกที่เหลือก็เอาไปจิ้มนมข้นกิน แต่ลูกนี้ก็ ก็เริ่มมีขมนิดนึง แค่นิดนึง แต่ไม่ได้ถึงกับกินไม่ได้เหมือนกับลูก ลูก ลูกแรกใช่ไหม ลูกแรกกับลูกเมื่อกี้ นึกว่าจะทำไม่ได้ซะแล้ววันนี้ บาย ขอบคุณที่รับชมฮะ แล้วก็ตอนทำก็ระวังน้ำตาลด้วยนะ น้ำตาลร้อนกว่าโดนน้ำร้อนปกติ แล้วก็จะเจ็บนาน ก็ก็อยากไปโดนน้ำตาลอย่าไปโดนไฟแล้วกัน ไหนๆเขามาพอดี มาเลย เจ้าตัวต้นเหตุทำให้เกิดแผล แผลไหน แผลอยู่ไหน แผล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 อ่านี่ แต่ว่าไปฉีดยา ฉีด กันพิษสุนัขบ้ากันอะไรหมดแล้วแหละ เนาะ เปลี่ยนชื่อจากซิมบาเป็นแสนดีแล้ว เนาะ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  บาย <laughs> อะไร อ่ะฮะ โอเค โอเค บาย แน่นอนว่าสตรอเบอรี่ที่ขมจนเรากัดได้แค่คำสองคำอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ทิ้งนะ แค่ลอกน้ำตาลออก แล้วเราก็กินกับนมข้น แต่จริงๆจะกินกับช็อกโกแลตก็ได้ แต่ขี้เกียจ ขี้เกียจละลายช็อกโกแลตแล้วอะ อืม หรือจะเอาอันนี้ไปหั่นหั่น ละลายน้ำตาล ทำแบบคล้ายๆแยม แล้วก็เอาไปผสมนมสดก็ น่าจะโอชิเดส แบบ แบบไม่ต้องมาทำอะไรเยอะแยะเลย แค่ใส่นมข้น อืม อร่อยง่ายๆ กับสตรอเบอรี่ แค่นมข้นก็ ก็ได้แล้วแหละ ถ้าเป็นคนที่แบบติดหวานแบบเราอะนะ ก็สงสัยตัวเองอยู่ว่าเป็นเบาหวานหรือยัง กินหวานหวานมาก ดีนะที่เดี๋ยวนี้กินหวานน้อยกว่าเมื่อก่อนแล้วอะอืม อร่อย เห็นเวลาคลิปจะตัดยาวแน่เลย อืม หมดแล้ว บาย ไปแล้วจริงๆ อันนี้ไป ไปจริงๆเลย บาย